ถ้าวันนี้คุณประสบความสำเร็จนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่สุดสักทีเนี่ยนะฮะ ให้ฟังคลิปนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะ หรือคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย คุณจะต้องไม่มีสองนิสัยนี้ฮะ ก็คือชอบ control กับชอบผลักดันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าความสำเร็จคุณเนี่ยมันจากมาจากการ control มาจากการฝืน มาจากการผลักดันนะมันจะทำได้ฮะ แต่คุณจะสำเร็จได้ถึงระดับหนึ่งแค่วันนี้ฮะ มันจะแค่ครึ่งครึ่งกลางๆฮะ คุณไม่มีทางที่จะไปได้มากกว่านี้ฮะ ในการที่คุณจะไปได้มากกว่านี้ฮะ คุณต้องทำโดยแบบไม่ผลักดัน หรือว่าไม่โดน control เนี่ย นั่นคือในการทำสิ่งที่คุณชอบครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าเส้นทางเนี้ยคุณไม่ได้ชอบอะแต่คุณต้องทำคุณต้องฝืนเนี่ย แล้วคุณจะไม่มีความสุขเลยนะฮะ คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะฮะ เขาทำในสิ่งที่เขารักครับ แล้วก็มันไม่ใช่มีแค่หนทางเดียวในการไปสู่เป้าหมายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำในสิ่งที่เขารักแล้วเขาก็ปรับมุมมองตัวเองครับ ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะฮะที่รับติวหนังสือนักเรียนให้สอบเข้ามหาลัยฮะ ตอนแรกเขาตั้งเป้าเออต้องมีนักเรียนเข้ามาเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนนะ ต้องได้เงินกี่แสนกี่ล้านบาท เพื่อให้ได้ครอบครัวตัวเขาเนี่ย ไปเรียนได้ดีขึ้นใช้ชีวิตของครอบครัวเขาได้ดีขึ้นนะฮะซึ่งเป็นการตั้งเป้าที่ผิดนะเพราะอะไรครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะฝืนทำเพราะว่าคุณจะมองนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนกับคุณเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขตัวเลขหนึ่งเท่านั้นเองเพื่อจะทำให้คุณถึงเป้าหมายฮะทีนี้อยากจะให้คุณเปลี่ยนใหม่ให้เปลี่ยนเป็นให้คุณมีความสุขในการที่จะมองว่าเออมีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเรียนกับคุณแล้วเขาอ่ะสามารถที่จะเอนทรานซ์ติดมหาลัยนะครับเด็กคนนี้มีอนาคตแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเขาดีใจครับคุณมีความสุขกับลูกค้าทุกๆคนเนี่ยที่เข้าอู่ซ่อมรถคุณเนี่ยแล้วพอคุณซ่อมรถเขาเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าคุณสามารถเอารถเนี้ยฮะขับไปส่งลูกไปเรียนขับไปต่างจังหวัดนะฮะเอารถเนี้ยขับไปทำมาหากินได้คุณมีความสุขกับลูกค้าทุกคนฮะที่เข้ามาร้านข้าวแกงคุณเข้ามาร้านก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาอ่ะพอกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวคุณแล้วเนี่ยเขามีแรงที่จะออกไปทำงานใช้ชีวิตต่อถ้าคุณตั้งเป้าแบบนี้ฮะคุณจะมีความสุขกับทุกข้าวแกงทุกก๋วยเตี๋ยวที่คุณทำคุณจะมีความสุขกับรถทุกคันที่คุณซ่อมออกไปเนาะเพราะพอคุณทำตรงนี้เนี่ยคุณจะมีความสุขกับทุกสินค้าที่คุณขายให้กับลูกค้าของคุณครับนี่คือการตั้งเป้าแบบฉันทะฮะก็คือมีความสุขที่กระบวนการนะฮะไม่ได้มีความสุขตอนคุณไปถึงเป้าอย่างเดียวครับและนี่คือการตั้งเป้าด้วยฉันทะฮะก็คือคุณมีความสุขกับกระบวนการนะครับไม่ได้มีความสุขกับผลลัพธ์ครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่พูดถึงผลลัพธ์เนี่ยคุณจะมีความสุขกับตลอดเส้นทางที่คุณไปครับและนี่คือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จครับหากคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและคุณกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ได้เช่นกันครับทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ